ไม่ต้องขี่
เอาถ่ายหรือยัง
ถ่ายอยู่ ไปไปไป
เอ๊ะกินรถเฮากับมิกกี้น้อยหน่อยนะ
เทียนเทียนนะ
ทำไมถ่ายใกล้ยังเลย
ดับก่อน เอาถ่ายคนถ่ายเค้กไม่ได้ถ่ายคนถือสักหน่อย
เอาก็ได้ก็ได้ ชิ้นลืม
ไปไหนแล้ววะ อยู่ในห้องหรือเปล่า อุปสรรคนะคะอุปสรรค
อุ๊ย
อย่านะ
อย่านะ
เรา เราไม่ ฟอด ฟอดฟอดช่วยด้วย
เอาดูหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออปลาเดี๋ยวดับเลยแดง
Thank you พี่ให้ไป
มีความสุขมากๆนะ
บันทึกยัง
ตลาด
ฟอร์ด
ไงบันทึกไม่เป็น เดี๋ยวพึ่งฮะฮะ
อ่ะ
<laughs> มีความสุขมากๆนะ
เอานะ
บันทึกยังไง